สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 4 มิถุนายนปี 67 นะครับ วันนี้ก็จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยเหมือนเดิม หลังจากเมื่อเช้าลงแนวทางรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับเนาะให้เป็นแนวทาง ถ้าชอบก็จัดนะครับเนาะหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลย แต่ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิง คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ ให้คอฮานอย เมื่อวานก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะมีเวลาเมื่อวานทำธุระโน่นนี่นั่นไม่มีเวลา แต่ลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะใครเห็นก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับเนาะวันนี้ลงคลิปให้ ถ้าใครก็ติดตามผมนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปให้ก็ผมจะลงในช่องชุมชนเลื่อนดูนะครับ เลื่อนใน YouTube ช่องชุมชนก็คือ YouTube เรานะครับเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็เจอเองนะครับ แนวทางนะครับเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งกลุ่มนะครับเนาะ คนส่วนใหญ่ถ้าไม่ลง YouTube ก็จะไปลงในกลุ่มบางคนนะครับเนาะแต่ผมไม่ตั้งกลุ่มนะครับเนาะเอาคนมารวมกันเยอะๆแล้วมันวุ่นวายนะครับเนาะ คนมารวมกันเยอะแล้วมีปัญหานะครับเนาะป้องกันไว้ ลงในช่องชุมชนเลื่อนเจอก็เจอนะครับเนาะแต่เลื่อนไปเลื่อนมาเจอแน่นอนครับยังไงก็เจอถ้าเลื่อนไปเลื่อนมานะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวาน รอบ5 โมงนะครับ แนวทางฮานอยผมให้ไปเป็นฮานอย3รอบนะครับฮานอยรวม เผื่อมีคนใหม่เข้ามานะครับที่ยังไม่รู้นะครับ รอบ5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่ง3รอบ เป็นฮานอยรวมใครชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลยนะครับ เอาที่สะดวกนะครับเนาะ มัดรวมเลย ฮานอยมีเยอะมากนะครับเนาะถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับบางทีก็ไปออกรอบ4 โมง3ตัวแตกเลยก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ แต่ว่าเราไม่ นั่นนะครับเนาะเราไม่สนใจแต่ใครจะไปจัดก็เอาที่สะดวกนะครับไม่ว่ากันแต่ผมเน้นไปที่รอบ5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เด่น5เด่น3ไม่ใช่เด่น5ครับเนาะเมื่อวานรอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่าง53 3ตัวบนก็051 015นะครับ53กับ015ฮานอยก็จะประมาณนี้นะครับเนาะฮานอย มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ53 15เอาง่ายๆบ้านเราก็คือ51 53นะครับ จับทางได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ถ้าจับทางได้51 53 51 53เราก็ได้ไป2เด้งครับเนาะเต็มๆเลย51 15ไปเด้งหนึ่ง53ก็เด้งหนึ่งตัวเน้นเลยนะครับ3ตัวแตกเลย แต่เสียดายนะครับเนาะเสียดายมาก หลักร้อยพี่เขาเป็น015นะครับ015เสียดายนะครับเนาะ หลักร้อยของเราไม่ทำงานนะครับไม่งั้นจะได้โต๊ดมั่ง ได้บนล่างนะครับเนาะ2ตัว เข้าบนล่างเลย ตัวเน้นเลย ใครตามก็ดีจะด้วยนะครับเนาะ ก็มาที่รอบ6โมงนะครับ6โมง2ตัวล่างก็69 3ตัวบนก็024นะครับ69กับ024 69เราไม่มีนะครับเนาะทั้ง6ทั้ง9ไม่มีสักตัวเลย024 24เราก็ไม่มีนะครับ เสียดายนะครับเนาะ ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่ง2ตัวล่างก็26 2เดือนดีนะครับเมื่อวาน มา2รอบเลย26 3ตัวบนก็791นะครับ26กับ791 26ไม่มีนะครับ เสียดายนะครับเนาะ91ก็ไม่มีนะครับ9เราไม่มีเลยห่างไกลความเจริญมาก ก็ได้ไปแค่2เด้งนะครับเนาะก็ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครไม่ตามก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ก็ถ้าใครสะดวกจดถ้าจดไม่ทันนะครับก็ผมขึ้นโพยให้ กดหยุดคลิปแล้วจดได้เลยนะครับสำหรับคนที่สะดวกจด ถ้าเราไม่หยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยจะจดไม่ทันนะครับเนาะสาเหตุที่ให้หยุดคลิป ส่วนคนแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ คนสะดวกแคป ก็วันนี้เด่น5เด่น2นะครับฮานอยวันนี้4มิถุนายนปี67วันนี้วันอังคารนะครับเนาะเมื่อวานวันหยุดพักผ่อน มีทำงานวันแรกนะครับ เด่น5เด่น2จับคู่21 23 26 31 51 52 56 61นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับเด่น5เด่น2จับคู่21 23 26 31 51 52 56 61 8คู่นะครับเนาะ51ก็ตัวเมื่อวานนะครับเนาะ ก็เอามาอีกเหมือนเดิม เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ ฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านนะครับออกแล้วออกได้อีกนะครับ ไม่ใช่ว่าออกแล้ว วันหน้าไม่เอามาไม่ใช่นะครับเนาะ บางวันออกในวันเดียว 2-3 รอบก็มีนะครับเนาะฮานอยไม่เหมือนชาวบ้าน ขอฮานอยรู้ดีนะครับเนาะรู้ดี8คู่นี้นะครับให้เน้นไปที่51เลยนะครับเนาะ เน้นให้เลยต่างหาก51 52 21 51 52 21เป็นตัวเน้นนะครับ3คู่ ก็ชุด3ตัวมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิมนะครับ651 652 621 631นะครับ4ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 651 652 621 นะครับ 651 652 621 เป็นตัวเน้นนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับ ฮานอยทั้งชุด 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ใครชอบก็จัดได้เลย สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเนาะ ก็ ส่วนคนงบน้อยนะครับ อยากลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะก็จัดไปเลย ถ้าไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะลุ้นก็ลุ้นไม่มันนะครับ ไม่บีบหัวใจ ลุ้นปากเปล่าไม่มัน ต้องติดไปนวมนิดนึงประมาณนี้ ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ 51 52 21 ถ้าชอบเหมือนผมนะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ เลือกเอาได้เลยนะครับเนาะ คู่ที่เหลือ 2 3 ออกบ่อย 6 1 3 1 ออกบ่อยก็จัดไปเลยนะครับเนาะจัดไปเลย หรือถ้าไม่มีตัวชอบก็ข้ามไปนะครับไปชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม รอวันต่อไปนะครับฮานอยมีทุกวันนะครับฮานอย มีทุกวัน ไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับเนาะ วันนี้ถูกตาถูกใจค่อยลงทุน วันนี้ก็ข้ามไปก่อนใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆล่มๆนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ คอฮานอย ส่วนใครสนใจน้ำมันศูนย์ไพบุญนาคาที่ผมเคยแจ้งไว้นะครับเนาะ ขายเหมือนเดิมนะครับ ขายเหมือนเดิมแต่ตั้งหลังมีแต่ลูกค้าเก่านะครับเนาะเยอะมาเริ่มเข้ามาซื้อเยอะ ลูกค้าใหม่ มีปะปลายนะครับเนาะลูกค้าใหม่ เดือนหน้าถ้ามีคนซื้อเดือนหน้าผมปรับราคานะครับเนาะ เดือนหน้าปรับราคาใหม่ เดือนหน้าเดือนนี้ก็ราคาเดิมนะครับเนาะเดือน 6 เดือน 7 ปรับราคาใหม่นะครับเนาะสำหรับน้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคา ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ